องไปผู้ติดตาม ดาวโจนส์ อเมริกา ดาวโจนส์ วี ไอ พี ดาวโจนส์สตาร์พี่น้อง มื้อวานนี่ไอ้มื้อเช้านี่มีแตกเด้อพี่น้องเด้อ ดาวโจนส์มีแตก มีแตกมีหลุดได้สองอยู่พี่น้องแตกหนึ่งหลุดหนึ่งบ่เต็มสามพี่น้องเขาสองนี่ก็ถือว่าเก่งแล้วนะพี่น้องนะเก่งสุดๆแล้ว มีแตกนำ อามื้อนี้ก็ต่องวดละพี่น้อง สิไปต่อกันละเด้ มีแตกให้ละเด้เนาะพี่น้องเนาะ จังไปเบิ่ง เบิ่ง หน้าปกก่อนพี่น้อง ในเวลาของเขาออกอากาศแล้วเด้มื้อนี้ออกสายแน่จังหน่อย เครื่อง คัดของไหมพี่น้องมื้อวานแต่มื้อวานเมื่อก่อนสองมื้อ เลยบ่สะดวกปานใดบาดนี้สะดวกแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้เห็นปับแปบปับแปบแล้วบาดนี้เห็น นี่หน่อยก็มาเล่นวัดแลนเดี๋ยวโรงเรียนแล้วก็เข้าวัดเล่น หุ่มๆจากโรงเรียนมาก็มาเข้าวัดเล่น ปั่นจักรยาน ลานจักรยานเขา เล่นวัดเล่นว่า ดีว่าไปหาน้ำหาทานนะพี่น้องเนาะ อยากไปเบิ่ง เล่า ไอ้ดาว บ่แม่นลาว ดาวโจนส์พี่น้องของสหรัฐพี่น้อง หุ้นสหรัฐดาวโจนส์ สามดาวแต่ก่อนมีแต่ดาวโจนส์สตาร์บาทนี้ ผู้เพิ่นติดตามเพิ่นได้ร่วมให้ สามดาว เพิ่นส่งมาก็เลยได้จัดให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ทำปูกับบ่หูจักบ่เห็นดอกบ่ได้เบิ่งมีแต่เพิ่นอยากเบิ่งเพิ่นก็ส่งมา เอาพี่น้องไปเบิ่งดาวโจนส์สตาร์ต่อ มาเด้อพี่น้องป้องไปบ้านนี่ ผู้ติดตาม ดาวโจนส์สตาร์ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ดาวโจนส์อเมริกาพี่น้อง มื้อเช้านี่เก่งพี่น้องมื้อเช้านี่ มีแตกเรียกก็สิว่าเก่งแต่หังบ่เข้าหมดพี่น้อง ได้สองดาว ได้แต่ดาววิดาวโจนส์ วี ไอ พี กับดาวโจนส์สตาร์พี่น้องดาวโจนส์สตาร์แตก วี ไอ พี เขาหลุด เขาหลุด วี ไอ พี ดาวโจนส์อเมริกาหลุดพี่น้อง หลุดของอเมริกาหลุดนะพี่น้องเนาะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้องมื้อนี้ก็มาดอกมื้ออื่นเช้า กลับมาหมดแล้วล่ะ อะไรหลุดไปก็สิกลับมาบัดนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็บอกบุ้งบอกพวกมาเบิ่งนำได้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเป็นยามวิกาลยามกลางคืน หกทุ่มครึ่ง เริ่มเริ่มออกอากาศ หกทุ่มครึ่งละ รอบแรกหกทุ่มครึ่งละ สามจุดสามศูนย์ไหม ตามเบิ่งมาแต่ว่าหัง บ่รอเบิ่งคือกันละมีเพิ่นส่งมาให้เพิ่นส่งมาให้ก็จังออกอากาศให้ดอก ผู้เพิ่นถ้าเบิ่งผู้เพิ่นถ้าติดตามเพิ่นก็ส่งมาให้เองดอกเนาะพี่น้องเนาะ เอาบานี้ก่อนสิไปเบิ่ง วันที่สามสิบกับเบิ่งวันที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ดาวโจนส์ วี ไอ พี วันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คู่วิ่งเด่นสี่ร่องหา เขาลูดหาพี่น้องว่าได้สี่ได้ตัวสำรอง ได้เก็ตหาลูด ดาวโจนส์อเมริกาหลุดไป ดาวโจนส์สตาร์ วิ่งเด่นสี่ร่องหา เขาตัวร่องนะพี่น้องแต่ว่ามาเขาตัว มาเขาตัวจอนำเนาะพี่น้องเนาะ เขาตัวจอ เก็ตหา เขาตัวสำรองพี่น้องแตกเก็ตหา เอาพี่น้องบานนี้มาเบิ่ง ของวันที่ สามสิบเลยเนาะพี่น้องเนาะ ปิดเดือนพอดีปิดสิ้นเดือนพอดีเนาะ วันที่สามสิบแล้วเด้มื้ออื่นเช้า หกทุ่มก็เป็นวันที่สามสิบแล้วหกทุ่มครึ่ง เป็นมือใหม่ละจัดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยของอเมริกาเป็นยามมื้อคืนคือว่าละเฮานอนเพิ่นลุก ดาวโจนส์ วี ไอ พี วันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจับคู่ เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด เจ็ดหก หกหนึ่ง วิ่ง วิ่ง หกหนึ่ง หกหนึ่งวิ่ง กลมหกหนึ่ง ล่องเจ็ดหก ล่องเก้าเจ็ด คู่วิ่งเด่นหนึ่งล่องหก ดาวโจนส์อเมริกา โจน อเม ริกา อเมริกา จับคู่ หกเจ็ด ห้าสี่ วิ่ง ห้าสี่ วิ่งหาสี่ กลมหาสี่ ล่องหกเจ็ด คู่วิ่งเด่นสี่ ร่องหา ดาวโจนสตาร์ ดาวโจน ดาวโจน สตาร์ สตาร์ จับคู่ แปดเจ็ด หกหนึ่ง วิ่ง หกหนึ่ง หกหนึ่งวิ่ง กลมหกหนึ่ง ร่องแปดเจ็ด คู่วิ่งเด่นหนึ่งร่องหก กลุ่ม แอดมาเด้อพี่น้องเด้อไผสิอยู่ในกลุ่มในไลน์ก็แอดมา อันอยู่ในกลุ่มในเห็นเลขยามปล่อยออก อันอยู่ในไลน์บ่เห็นเด้อพี่น้องเด้อ แอดมาในกลุ่ม กลุ่ม หกหก ศูนย์เก้า สอง สี่ สาม ศูนย์ สาม ห้า สี่ห้า อืม พารวย มาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ผู้ใดเข้ามาแล้ว เอาไปลุ้นโชคกันมือแรงหกมืออื่นเศร้า <laughs> ซ้ำมือแรงนั่นล่ะพี่น้องมันเป็นเครื่องกลางแล้วพี่น้องเป็นมือใหม่แล้วล่ะ หกทุ่มเครื่องพี่น้องเนาะ ดาวโจน วี ไอ พี เอาไปลุ้นกัน ดาวโจน วี ไอ พี วันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จับคู่ เก้าเจ็ด เจ็ดหก หกหนึ่งวิ่งหกหนึ่งกลมหกหนึ่ง ล่องเก้าเจ็ดล่องเจ็ดหก คู่วิ่งเด่นหนึ่งล่องหก ดาวโจนอเมริกาหกเจ็ดหาสี่ วิ่งหาสี่กลมหาสี่ ล่องหกเจ็ดคู่วิ่งเด่นสี่ล่องหา ดาวโจนสตาร์ เจ็ดแปดหกหนึ่ง วิ่งหกหนึ่งกลมหกหนึ่งล่องเจ็ดแปดล่องแปดเจ็ดมันพันว่าเจ็ดแปดนะเพื่อนบอกกลับกัน ล่องแปดเจ็ด คู่วิ่งเด่นหกล่องหนึ่ง พี่น้องผู้ใดเขามาเบิ้งแล้วก็ ให้ซกๆมันๆกันทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อแห้งๆปังๆกัน มือเศร้านี่ก็แตกรูดแล้วพี่น้องมืออื่นก็แตกอีกมืออื่นเศร้าก็แตกรูดอีกคือเก่า เข่ามดจู เล่าเอ้ยเข่ามดจู ดาวกับว่าจักแล้วเนาะพี่น้องเนาะมืออื่นเนาะ จัดกันมืออื่นเศร้า หกทุ่มครึ่งน่ะเป็นมืออื่นเศร้าแล้วล่ะเนาะ พอได้เข้ามาแล้วก็แห้งๆปังๆกันทุกคู่ทุกคนเงินน่องทองไหลเด้อพี่น้องเด้อ บ่เก็บบ่จน ให้คนพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พอกันอีกเที่นึงกับพลวันที่หนึ่งกรกฎาคมพลพี่น้องบัดนี้ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี